เราไปไฟป่ะ ป้าป้านักรอบ
อันนี้คือหมึก ที่เซลล์ยังไม่ตายนะฮะ จะสังเกตเห็นสีนะครับ สีน้ำตาลนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะ ก็ มันจะเป็นเหมือนแม่สีนะครับ กำลังเหมือนกับกระพริบวูบวาบวูบวาบนะฮะ
แค่เอาเลยจู้หมายเล่นแล้วแหละ เห็นหัวงานท้า ก็ต่างกันสิเนี่ย เราก็ประมาณแต่ว่าไงมึง นี่มีแต่ตกเบ็ด อ๋อ มีนิดเดียวเอง เดี๋ยวมาม่าก็ตากหมด
อะไรนิดเดียวบ้าว่ะแก
ตากที่ไหนอ่ะเขาเตรียมราวกันหมดแล้ว ให้กูเล่นอะไรจู้จี้แล้วแล้ว ตากเลยบ้า ตากเลยเบ้า
อันนี้เขาเรียกหมึกกระตอยนะครับเป็นหมึก
ลงมาตั้งหลัง
กระตอยนะฮะ เป็นหมึกไซส์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็น ปลาหมึก ที่มีขนาดไซส์เล็กนะครับ เหมือนกับว่าเป็นลูกของมันนะฮะ แต่ว่าก็ติดอวนขึ้นมานะครับ ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกันนะฮะ จริงๆแล้วไม่น่าเอาขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ เขาคงไปทำเป็นหมึกกระตอยครับ
ให้กูเล่นอะไรเช้าๆเนี่ย
หมึกหวานหมึกหวานนะฮะ เอาไป ตากแดดทั้งตัวนะฮะ
นี่งูใหญ่เด้งเลยแล้ว
โดยที่ขี้เครื่องก็ไม่ออกนะฮะ หมึกนะฮะ ที่เขาเรียกว่าหมึกนะครับ หมึกดำๆนะฮะ ก็ไม่ออกนะครับ มันจะมีรสชาติอ่า อร่อยนะ ถ้าเราหมึกที่นี่ไม่แช่สารฟอร์มาลินนะฮะ เป็นหมึกสดๆนะครับ ใส่แค่น้ำแข็งมานะครับ นี่ฮะ เซลล์ยังมีชีวิตอยู่เลยนะครับ สังเกตดูครับ ที่นี่หาดบางเบิดนะครับ เป็นหมึกตอยที่บางเบิดนะฮะ ก็จะมีหมู่บ้านชาวประมงนะครับ เป็น ชุมชนบางเบิดนะครับ
ตาข้างบนเนี่ยเหรอ
ตาม
ตาข้างบนเนี่ยเหรอ
นี่เป็นขั้นตอนการเตรียมนะครับ เตรียม จะนำไปตากแดดนะฮะ เดี๋ยวสักพักเขาก็ไปล้าง น้ำทะเลนะฮะ แล้วก็มาล้างน้ำจืดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาไปตากเลยนะครับ ไม่ใส่สารฟอร์มาลีน ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะฮะ ตากแค่แดดเดียวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็จะมาบรรจุเป็นถุงขายให้กับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เกาะทะลุหรือว่าเที่ยวที่หาดบางเบิดเนี่ยครับ ก็ขายดีครับ ก็มีชื่อเสียงนะครับหมึกบางเบิดนะ เป็นหมึกแดดเดียวนะ โดย ที่นี่จะมีแพนะครับ เป็นแพ แพประมงโดยโดยเฉพาะนะครับ ประมาณ สี่ห้า แพนะครับ ซึ่งจะรับ ปลาหมึกมาจากเรือต่างๆนะครับ แล้วก็ จะนำมาแปรรูปโดยการทำเป็นหมึกกระตอยนะฮะ ตาก ตากแห้งนะครับ ช่วงนี้ก็หมึกกำลังเข้านะฮะ เป็นฤดู ประมาณเดือนสิงหานะครับ หมึกก็เริ่ม มีตัวแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็หมึกก็หายไปช่วงหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็หมึกก็เริ่มมาแล้วนะครับ
โอ้ได้ตั้งสามร้อยโลมึงต่อยไป
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้เห็นว่าแจ้งว่าได้ประมาณ หนึ่งลำนะครับ ลำเล็กๆนะฮะ ได้สามร้อยกิโลนะครับ สามร้อยกิโลก็ ตีว่าถ้าหมึกกระตอยนี่โลละหกสิบเจ็ดสิบนี่ก็ คูณเข้าไปดูครับ ก็หลายตังค์นะฮะ นี่ครับคือความอุดมสมบูรณ์ของหาดบางเบิดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการตากนะครับ เดี๋ยวสัก ครู่นะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายทำมาให้ชมนะครับ ตอนนี้ ก็ชมขั้นตอนแรกนะครับ คือการเตรียมหมึกนะฮะ อันนี้เป็นการเป็นหมึกที่ แพนะครับ แพของเจ๊บุ๋มนะฮะ ซึ่งไปรับมาจากที่ ชาวเรือนะครับ ชาวเรือประมงแถวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะทำการตากกันฮะ วันนี้น่าจะตากกันเยอะนะครับ เดี๋ยวช่วงที่เขาตากเดี๋ยวจะถ่ายทำมาให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ช่วงนี้แค่นี้ก่อนนะครับ